ตีห้าห้าสิบนาทีครับเดี๋ยวช่วงหน้าให้ดูผู้หญิงคนหนึ่งเขาไลฟ์คนดูเป็นหมื่น
ฮะ
เฮ้ย
ดูสดๆเป็นหมื่นนะ
ทำไมเนี่ย
เหรอ
ตามหาซันไล
เฮ้ยเดี๋ยว
น้ำยาล้างจานอ่ะ
ฮะ
พูดจริงอ่ะ
จริงๆพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
โอ้แต่ดูดูสีหน้าเขา
เขาโมโหเขาบอกหายหลายทีแล้ว
เออ เหรอ
อ๋อ
ใครไม่รู้เอาไปแล้วตามเจอหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูครับ
ไหมถามก่อนขโมยไหม
ไทยสมายล์กรุ๊ปเผยความสำเร็จการให้บริการรถสาธารณะพลังงานสะอาดแก่ประชาชน มีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง พร้อมเปิดตัวรถเมล์ไฟฟ้าราคาประหยัดหรือรถ อี วี สีส้มจำนวน หกสิบ คัน ตามนโยบายภาครัฐให้จัดหารถร้อนบริการประชาชน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายเสริมการขนส่งครอบคลุมพื้นที่ต่างๆมากขึ้น
หนึ่งพฤศจิกาเราก็จะมีรถตัวใหม่เป็นรถรถร้อนนะคะเป็นรถแปดเมตรสีส้ม มีให้บริการสิบเส้นทางนะคะสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าอันนี้สุดเส้นทางนะคะ